สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Moonfall จะเป็นยังไงถ้าเราอยู่ทุกวันนี้แล้วก็พบว่าอีก 7 วันพระจันทร์จะชนโลกและพวกเราจะตายกันหมดทำให้เหล่าอัจฉริยะทั้งหลายต้องมารวมตัวกันเพื่อหยุดหายนะในครั้งนี้ แต่พวกเขาจะหยุดมันได้ไหม ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้ตัดภาพมาที่ไบรอันพระเอกของเราเขากำลังอยู่กับเพื่อนของเขาสองคนมีชื่อว่ามาคันและฟาวเลอร์ พวกเขาทั้ง3ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนอวกาศและกำลังซ่อมสถานีอยู่ แต่แล้วอยู่ๆกลับมีวัตถุประหลาดซึ่งมีลักษณะเหมือนฝุ่นสีดำลอยมาทางพวกเขาและทำให้ระบบไฟทุกอย่างบนยานนั้นรวนทันที จากนั้นก็พุ่งชนยานของพวกเขาอย่างจัง การชนในครั้งนี้ทำให้ฟาวเลอร์ที่อยู่บนยานอวกาศนั้นสลบไปทันที ส่วนมาคัสก็ได้ลอยไปไกล ไบรอันนั้นพยายามจะช่วยมาคัสแล้วแต่เขาก็ช่วยไม่ทัน เขาจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่ยานก่อน ไบรอันได้เข้ามาดูอาการฟาวเลอร์ จากนั้นก็ได้ซ่อมระบบไฟและรีบติดต่อไปหามาคัสทันที แต่นั่นมันก็ไม่ทันแล้วเขาไม่สามารถติดต่อมาคัสได้ จากเหตุการณ์นี้มาคัสนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วแถมเมื่อไบรอันมองไปที่เจ้าฝุ่นสีดำเขาก็ได้เห็นว่ามันไปอยู่ที่ดวงจันทร์และกำลังขุดเจาะดวงจันทร์ลงไป เขาแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาแต่มันก็ได้เกิดขึ้นจริง ไบรอันจึงได้ตัดสินใจกลับไปที่โลกก่อน แต่เขาก็ได้มีปัญหาใหญ่หลวงขึ้นมาอย่างหนึ่ง การลงจอดในครั้งนี้ระบบออโต้จอดนั้นไม่สามารถใช้งานได้ เขาจึงได้ใช้ระบบ manual ซึ่งข่าวนี้ก็ได้ถ่ายทอดไปทั่วโลก การลงจอดยานในครั้งนี้เป็นไปได้ยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้ ลูกชายของไบรอันที่มีชื่อว่าซันนี่ก็ได้เฝ้ามองพ่อของเขากำลังทำภารกิจอยู่เช่นเดียวกัน จนในที่สุดไบรอันก็สามารถเอายานนี้ลงจอดได้อย่างปลอดภัย และซันนี่เขาก็ได้ภูมิใจในตัวพ่อของเขามากๆ แต่แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบไบรอันต้องโดนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นบนกระสวยอวกาศเมื่อสักครู่ ไบรอันกำลังอธิบายกับนาซาว่าเขาได้เห็นฝุ่นสีดำเข้ามาโจมตีพวกเขา จากนั้นมาคัตก็ได้เสียชีวิตลงไป แถมเจ้าสสารสีดำที่เข้ามาโจมตีพวกเขานั้นดูเหมือนว่ามันจะมีชีวิต และมันก็ได้ไปที่ดวงจันทร์พร้อมกับขุดดวงจันทร์ลงไป แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่นั้นไม่เชื่อรวมถึงฟาวเลอร์ด้วย ตอนนั้นฟาวเลอร์หลังจากที่เกิดเหตุเธอได้สลบไป และเธอก็ได้บอกว่าเธอก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน มันทำให้พวกเขาไม่เชื่อไบรอันและบอกว่าไบรอันน่ะสติแตกไปเอง และความผิดพลาดทั้งหมดก็เกิดมาจากไบรอันที่ทำงานผิดพลาด การตัดสินในครั้งนี้จึงกลายเป็นว่าพวกเขานั้นไล่ไบรอันออกทำให้ไบรอันจากที่จะเป็นฮีโร่เขากลับกลายเป็นคนที่สติไม่ดีแทนในสายตาของคนอื่น แม้แต่ในสายตาของซันนี่ลูกชายของไบรอันเขายังผิดหวังในตัวพ่อของเขาด้วย และจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ 10 ปีต่อมา พนักงานทำความสะอาดคนนี้เขามีชื่อว่าเคซีแท้ที่จริงแล้วเขาปลอมตัวมา และเมื่อนักวิทยาศาสตร์อาวุโสคนนี้ออกจากห้องเคซีจึงได้รีบเข้าไปใช้คอมพิวเตอร์ของนักวิทยาศาสตร์คนนี้และปลอมตัวเป็นเขาทันที เคซีได้โทรเข้าไปขอข้อมูลของดวงจันทร์ระบบโคจรและรายละเอียดต่างๆของดวงจันทร์ที่เขานั้นอยากรู้ และให้ส่งรายละเอียดเข้ามาภายในอีเมลของเขา เมื่อเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ได้กลับมาทำงานประจำของเขานั่นก็คือพนักงานขายฟาสต์ฟู้ดแต่แล้วอีเมลข้อมูลเกี่ยวกับดวงจันทร์ที่เขาต้องการมันก็ได้ส่งเข้ามาภายในมือถือของเขาเขาจึงรีบออกไปจากร้านฟาสต์ฟู้ดทันทีพร้อมต่อสายหานาซาและบอกว่าเขานั้นขอคุยกับผู้บริหารของนาซาเขามีเรื่องเร่งด่วนต้องแจ้งแต่ก็แน่นอนว่าถ้าจะโทรเข้าไปเฉยๆคงไม่มีทางได้คุยกับผู้บริหารแน่ๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยพนักงานรับสายจึงได้บอกว่าเขาจะรับเรื่องไว้ก่อนก็แล้วกันจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฟาวเลอร์ตอนนี้เธอกำลังนอนหลับอยู่และลูกน้องของเธอก็ได้โทรเข้ามาบอกให้เธอรีบมาที่นาซาด่วนเมื่อฟาวเลอร์มาถึงนาซาฟาวเลอร์ก็ได้ถามลูกน้องว่ามีอะไรแต่ลูกน้องก็ได้รายงานไปว่าตอนนี้วงโคจรของดวงจันทร์มันผิดเพี้ยนไปพวกเขาได้คำนวณดูแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็มันจะเข้ามาชนโลกภายใน3อาทิตย์ซึ่งตอนนี้ฟาวเลอร์หลังจากเหตุการณ์10 ปีที่ผ่านมาเธอมีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการของนาซาและแน่นอนว่าเรื่องที่ลูกน้องรายงานมาเมื่อสักครู่เธอนั้นไม่อยากจะเชื่อเพราะดวงจันทร์มันโคจรในรูปแบบเดิมตั้งแต่มนุษย์โลกยังไม่เกิดด้วยซ้ำอยู่ๆมันจะมาเปลี่ยนโคจรในวันนี้มันเป็นไปไม่ได้แต่แล้วพวกเขาก็ได้ตรวจพบเจอหลุมที่อยู่บนดวงจันทร์และภายในหลุมนั้นก็ยังมีพลังงานความร้อนพุ่งออกมาอย่างมหาศาลซึ่งมันก็คือหลุมที่ไบรอันพยายามบอกกับพวกเขาเมื่อ10 ปีที่แล้วส่วนในฝั่งของเคซี่เขาก็พยายามโทรหาผู้บริหารของนาซาแต่พนักงานก็ยังไม่ยอมให้เขาคุยอยู่ดีและที่เขาพบเจอก็คือข้อมูลเดียวกันกับที่ฟาวเลอร์นั้นรับรู้ว่าดวงจันทร์กำลังจะพุ่งชนโลกแต่ไม่ว่าเขาจะโทรหานาซาสักเท่าไหร่เขาก็ไม่ได้คุยกับผู้บริหารสักทีจนตอนนี้เขาเริ่มจะท้อแล้วแต่แล้วเจ้าแมวของเขาก็ได้ทำกระบะทรายเลอะและก็มันตกไปใส่หนังสือพิมพ์เคซีได้เข้าไปเก็บหนังสือพิมพ์และเขาก็เห็นข่าวหนังสือพิมพ์ว่านักบินไบรอันเมื่อ10 ปีก่อนที่โดนกล่าวหาว่าบ้าตอนนี้เขากำลังโดนเชิญไปเป็นพิธีกรภายในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเคซีรีบเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์นั้นทันทีและเมื่อมาถึงงานที่ไบรอันต้องมาเป็นพิธีกรไบรอันกลับยังไม่มาทำให้เคซีสวมรอยเป็นไบรอันและเริ่มบรรยายให้กับเด็กๆที่นั่นฟังทันทีเขาได้บอกกับเด็กๆว่ารู้ไหมตอนที่มนุษย์โลกลงจอดที่ดวงจันทร์และมันมีเสียงก้องดังก้องกังวานไปหมดซึ่งเสียงนั้นมันก็เกิดจากดวงจันทร์นั่นแหละเพราะข้างในดวงจันทร์น่ะมันกลวงแต่ทุกคนก็ไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรอซึ่งทฤษฎีดวงจันทร์กลวงนี้เคซีเขานั้นเป็นคนคิดค้นแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขามากนักเพราะทุกคนมองว่ามันเป็นทฤษฎีที่ไร้สาระจนไบรอันพระเอกของเราได้เข้ามาถึงงานเขาเห็นเคซีกำลังสวมบทบาทเป็นตัวเองเขาก็ไม่พอใจแต่เคซีก็พยายามคุยกับไบรอันว่าเขามีทฤษฎีเกี่ยวกับดวงจันทร์มาในตอนนั้นไบรอันเขาก็ไม่ฟังและได้เรียกรปภ.เข้ามาลากเคซีออกไปเคซีจึงได้โยนกระดาษเอกสารที่เขาวิจัยมาให้กับไบรอันและบอกว่าอย่างน้อยให้ไบรอันอ่านสักหน้าก็ยังดีและจากนั้นเขาก็โดนลากตัวออกไปแต่ไบรอันกลับไม่สนใจเอกสารนั้นและเขาก็นำเอกสารของเคซีไปทิ้งในถังขยะจากนั้นไบรอันก็ได้ไปทำงานของเขาและได้เดินทางกลับมาที่บ้านและพอตกดึกภรรยาของไบรอันก็ได้โทรมาแต่ตอนนี้พวกเขานั้นหย่ากันแล้ว ซึ่งภรรยาได้บอกให้ไบรอันรีบเปิดโทรทัศน์ดูเพราะตอนนี้ลูกของเรากำลังโดนจับอยู่เมื่อไบรอันเปิดโทรทัศน์ดูก็ได้พบว่าซันนี่กำลังโดนตำรวจจับทำให้ไบรอันนั้นต้องไปที่ศาลและฟังคดีการพิพากษาของลูกตัวเองและพยายามบอกกับศาลว่าลูกของเขานั้นเป็นคนดีแต่ศาลก็ไม่ได้รับฟังอะไรมากนักและนัดว่าเดี๋ยวเราจะมาไต่สวนกันต่อในวันหลังส่วนในด้านของเคซี่ตอนนี้เขานั้นท้อไปหมดหานาซาก็ไม่เชื่อไปหาไบรอันไบรอันก็ไม่เชื่ออีกเขาได้กลับมาดูแลคุณแม่ของเขาซึ่งตอนนี้คุณแม่นั้นได้เป็นอัลไซเมอร์เคซี่ได้มาเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟังและแม่ก็ได้บอกว่าถ้าไม่มีใครเชื่อก็ทำให้พวกเขาได้เห็นเองเลยมันทำให้เคซี่ปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างและได้กล่าวขอบคุณแม่ไปและจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของนาซาฟาวเลอร์ได้พาผู้อำนวยการมาดูข้อมูลที่ดวงจันทร์โคจรจะมาชนโลกในอีก 3 อาทิตย์เมื่อผู้อำนวยการรู้ข่าวแล้วเขาจึงได้สั่งปิดข่าวนี้ทันทีแต่ฟาวเลอร์นั้นไม่เข้าใจจะปิดบังประชาชนทำไมนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะจนอยู่ๆช่องข่าวหลายๆช่องก็ได้ออกข่าวมาว่าพวกเขานั้นรู้เรื่องแล้วว่าดวงจันทร์กำลังจะชนโลกซึ่งคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวแต่ตอนนี้ประชาชนทุกคนบนโลกนั้นรับรู้แล้วว่าดวงจันทร์จะเข้ามาชนพวกเขาและพวกเขาก็ได้แตกตื่นเป็นอย่างมากโดยวันนี้นั้นเกิดความวุ่นวายขึ้นมาทันทีและวันนี้ก็เป็นวันเดียวกันกับที่ไบรอันต้องไปฟังศาลเรื่องของซันนี่ไบรอันได้เดินทางมาที่ศาลพร้อมกับจะยัดเงินศาลแต่ศาลก็ได้บอกไบรอันไปว่าในเวลาแบบนี้ยังคิดเรื่องยัดเงินได้อีกนะลองเปิดข่าวดูสักหน่อยดีไหมและรีบกลับบ้านไปเถอะเมื่อไบรอันเปิดข่าวดูเขาก็ได้พบว่ามีข่าวว่าดวงจันทร์กำลังจะมาชนโลกซึ่งเขาก็คิดอยู่แหละว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรอแต่เมื่อไบรอันได้ดูข่าวและรายงานต่างๆเขาก็ได้รู้ได้ทันทีว่าข้อมูลนี้เขาเคยได้ยินมาจากชายคนหนึ่งนั่นก็คือเคซีและโลกในตอนนี้ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมาทันทีเงินนั้นไร้ค่าพวกเขานั้นเข้าโจมตีและปล้นกันเองเพราะตอนนี้โลกจะแตกแล้วแถมนาซาก็ยังได้ส่งจรวดขึ้นไปบนดวงจันทร์มันยิ่งย้ำให้พวกเขาเห็นว่านี่เป็นเรื่องจริงที่ดวงจันทร์จะพุ่งชนโลกในฝั่งของไบรอันเขารีบกลับมาที่พิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะหาเอกสารที่เคซีนั้นทิ้งไว้ให้เขาและมันก็โชคดีมากที่รถขยะนั้นไม่มาเก็บก็เนื่องจากว่ามีข่าวว่าดวงจันทร์จะมาชนทำให้พวกเขาไม่มาทำงานไบรอันจึงสามารถเก็บเอกสารเคซีกลับมาได้และเมื่อไบรอันอ่านข้อมูลต่างๆเขาก็ได้พบว่าทฤษฎีที่เคซีบอกก็คือโดยก่อนที่พวกเรานั้นจะเกิดเอเลี่ยนได้เข้ามาสร้างดวงจันทร์เอาไว้โดยพวกเขาสร้างโครงสร้างขึ้นมาจากนั้นก็เอาหินต่างๆเข้ามาห่อหุ้มโครงสร้างของพวกเขาและกลายเป็นดวงจันทร์มันทำให้ดวงจันทร์นั้นมีลักษณะกลวงด้านในและตอนนี้มันก็คงกำลังเดินทางมาที่โลกและโจมตีโลกของเราพร้อมกับทิ้งท้ายว่าใครที่สนใจทฤษฎีนี้แบบเดียวกับเขาให้มาหาเขาเขาจะจัดงานสัมมนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งไบรอันรีบมาหาเคซีทันทีและเคซีก็ได้เล่าทฤษฎีเพิ่มเติมให้กับไบรอันฟังว่าด้านในของดวงจันทร์คือระบบจักรกลขนาดใหญ่และมีพลังงานอยู่ในตัวมหาศาล การที่พวกมันหลุดวงโคจรแบบนี้ก็อาจจะแปลว่าพลังงานของพวกมันนั้นมีอะไรผิดปกติ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่กระสวยอวกาศของนาซาที่ส่งไปที่ดวงจันทร์ พวกเขาได้เข้าไปสำรวจที่หลุมแต่แล้วพวกเขากลับโดนฝุ่นสีดำเข้ามาโจมตีอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ทุกคนในนาซานั้นได้เห็นกับตาแล้วว่าฝุ่นสีดำที่ไบรอันบอกในตอนแรกน่ะมันมีจริง พวกมันได้เข้าโจมตียานอวกาศและฆ่านักบินทั้ง 3 คน ฟาวเลอร์เธอก็ได้ยืนดูอยู่ด้วย และเธอก็ได้รู้แล้วว่าไบรอันพูดในวันนั้นมันเป็นความจริงเขาไม่ได้บ้า และจากเหตุการณ์นี้หายนะก็ได้มาเยือนพวกเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะวงโคจรของดวงจันทร์มันเคลื่อนตัวเร็วขึ้น 3 เท่านั่นหมายความว่ามีเวลาอีกแค่1อาทิตย์เท่านั้นที่ดวงจันทร์จะเข้ามาถึงโลก ผู้อำนวยการจึงจะเดินออกไปจากห้องนี้ทันที และฟาวเลอร์จึงได้รีบเข้ามาคุยกับผู้อำนวยการว่าจะเอายังไงต่อไป แต่ผู้อำนวยการก็บอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรแล้ว สิ่งนี้มันเกินมนุษย์โลกจะรับมือ และถ้าให้แนะนำก็ให้แนะนำว่าคุณรีบกลับไปหาครอบครัวซะฟาวเลอร์ แต่ถ้าฟาวเลอร์อยากจะทำงานต่อไปแล้วก็ผู้อำนวยการจึงได้บอกว่าเอาหน้าที่นี้ไปเลย เอาตำแหน่งของเขาไปเลย และได้บอกให้ฟาวเลอร์เข้าไปยังชั้นเก็บข้อมูลที่ลึกที่สุดของนาซาในนั้นฟาวเลอร์จะรู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้ และฟาวเลอร์ก็ได้ลองลงไปดู ได้มีชายแก่คนหนึ่งที่นั่งวีลแชร์และอยู่ภายในห้องนั้น เขาได้เก็บหมวกของไบรอันไว้ ซึ่งหมวกของไบรอันก็ได้บันทึกภาพเมื่อ 10 ปีก่อนที่ไบรอันนั้นเห็นฝุ่นสีดำเข้ามาโจมตีเขา นั่นหมายความว่าเรื่องนี้นาซานั้นรู้นานแล้วว่าการมีชีวิตอยู่ของเอเลี่ยนน่ะมันมีอยู่จริง แต่พวกเขากลับปกปิดความจริงนี้ไว้ นี่คือการปกปิดความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก โดยพวกเขานั้นให้เหตุผลว่าที่นาซาต้องปิดบังก็เป็นเพราะว่าถ้าปล่อยข่าวนี้ออกไปแล้วก็โลกจะวุ่นวายเหมือนตอนนี้ ทันทีที่พวกเขารู้ข่าวว่ามีเจ้าสสารสีดำนี้ พวกเขาก็พยายามจะสร้างกระสวยอวกาศหรืออะไรก็ตามที่จะมาต่อต้านพวกมัน แต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งพวกมันกลับอยู่นิ่งไปและไม่ทำอะไรเลย พวกเขาจึงได้คิดว่ามันนั้นหยุดทำงานไปแล้ว โครงการต่อต้านเจ้าฝุ่นสีดำนี้จึงได้หยุดลง แต่พอมาในวันนี้มันกลับทำงานอีกครั้งหนึ่งและพวกเขาก็ไม่สามารถหยุดมันได้หรอก ในด้านของเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับฝั่งของเอเลี่ยนแล้วฝั่งของมนุษย์โลกเราก็ไม่ต่างจากยุคหิน แต่ทว่าโครงการที่หยุดไปนั้นอาจจะช่วยให้พวกเรากำจัดเจ้าพวกนั้นได้ก็ได้ เนื่องจากว่าโครงการนั้นกำลังพัฒนาระเบิดที่สามารถทำลายวงจรได้ทุกรูปแบบ พวกเราสามารถยิงใส่เจ้าสิ่งนั้นได้ในระยะหวังผลและกำจัดพวกมันได้ แต่ในตอนนี้บนโลกนั้นก็ได้เกิดความวุ่นวายอย่างหนัก เนื่องจากดวงจันทร์เดินทางเข้ามาใกล้โลกเกินไป มันทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงทำให้น้ำนั้นขึ้นมาท่วมเมืองอย่างหนัก ส่วนเคซีและไบรอันก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากเหตุการณ์น้ำขึ้นครั้งนี้ โชคยังดีที่เคซีนั้นสามารถรอดชีวิตมาได้เพราะไบรอันได้เข้าไปช่วยเอาไว้ ส่วนในฝั่งของฟาวเลอร์จึงรีบโทรหาอดีตสามีของเธอที่ตอนนี้เลิกลากันไปแล้ว เนื่องจากว่าสามีของเธอมีตำแหน่งใหญ่ภายในกลาโหม โดยชื่อของเขาก็คือดูค ฟาวเลอร์ได้ติดต่อไปและเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับดูคฟัง ดูคจึงได้บอกว่าเดี๋ยวโครงการนี้เขาจะรื้อฟื้นให้ เพราะจากที่ฟังโครงการนี้คือความหวังเดียวที่มนุษย์โลกนั้นยังมีอยู่ จากนั้นดูก็สามารถเอาระเบิด EMP มาให้กับฟาวเลอร์ได้ ตอนนี้พวกเขามีระเบิดแล้ว แต่พวกเขาขาดนักบินที่จะเอาระเบิดขึ้นไปและยิงใส่พวกมัน โดยนักบินที่เธอนึกออกก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถขับยานอวกาศขึ้นไปโดยที่ไม่มีระบบนำร่องได้ และคนคนนั้นก็คือไบรอัน เธอได้ออกตามหาตัวไบรอันจนเจอ และขอให้ไบรอันเข้ามาร่วมภารกิจกับเธอ แต่คนที่ทำลายชีวิตเธออย่างฟาวเลอร์ ไบรอันก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยสักเท่าไหร่ ไบรอันจึงได้ยื่นข้อเสนอไปว่า ถ้าเขายอมช่วยฟาวเลอร์ต้องหาทางพาลูกชายของเขาออกมาจากคุกและมาอยู่ที่นี่พร้อมกับหาที่หลบภัยให้กับเขา และอนุญาตให้เคซีเข้ามาร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ฟาวเลอร์จึงต้องยอมตกลง จากนั้นพวกเขาจึงได้ไปหายานอวกาศก็คือยานลำเดิมกับที่ไบรอันนำมาลงจอดเมื่อ 10 ปีที่แล้ว พวกเขาได้บรรทุกระเบิดเข้าไป แต่แล้วพวกเขาก็ได้เจอปัญหาว่าไอพ่นของยานที่มี 3 อันตอนนี้มันเสียไปอันนึงและใช้งานได้เพียงแค่ 2 อัน นั่นมันไม่พอส่งยานให้ไปถึงชั้นบรรยากาศด้วยซ้ำทำให้ภารกิจครั้งนี้พวกเขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว ฟาวเลอร์จึงได้บอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปหาครอบครัว ครั้งนี้มันจบแล้วแต่เคซีเขาก็ได้บอกขึ้นมาว่าพวกเรามีทางที่จะส่งยานลำนี้ขึ้นไปบนอวกาศได้โดยใช้แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ในการช่วย โดยการคำนวณให้ดวงจันทร์เข้ามาอยู่กลางลำแบบเป๊ะๆจากนั้นก็ยิงยานขึ้นไปในจังหวะนั้น แต่การคำนวณในครั้งนี้เขาก็คงต้องขอเวลาหน่อย จนเขาสามารถคำนวณมันออกมาได้สำเร็จ แต่เขาก็ได้ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งจนทำให้พนักงานของนาซาถอดใจ และกว่าที่เคซีเขาจะคำนวณออกมาได้พนักงานของนาซาก็ได้กลับบ้านไปจนหมดแล้วเหลือเพียงพวกเขา3คนทำให้งานนี้พวกเขานั้นต้องดำเนินการกันเอง และเคซีต้องเดินทางไปกับพวกเขาบนยานอวกาศด้วยเช่นกัน ซึ่งเคซีก็ยินดีที่จะไปด้วยเพราะเขามีความใฝ่ฝันจะเดินทางไปยังอวกาศมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว และก่อนที่การเดินทางจะเริ่มขึ้น พวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปบอกลาครอบครัวของพวกเขา ซึ่งฟาวเลอร์ก็สามารถช่วยตัวซันนี่ลูกชายของไบรอันออกมาได้แล้ว จากนั้นซันนี่จึงได้พาลูกชายของฟาวเลอร์ไปยังหลุมหลบภัย ส่วนพวกพระเอกก็ได้เดินทางออกไปยังอวกาศตามที่เคซีนั้นคำนวณเอาไว้ตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่1วัน และสภาพแวดล้อมของโลกก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสึนามิถล่มน้ำท่วมคลื่นยักษ์และอุกกาบาตที่ตกลงมาจากฟ้า ส่วนพวกไบรอันก็ต้องรีบเดินทางไปกำจัดเจ้าฝุ่นสีดำนั้นให้ได้ ก่อนที่เวลานั้นจะหมด เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนั้นก็ได้กำหนดเวลามาเช่นกัน ถ้าพวกเขาไม่สามารถปฏิบัติภารกิจตามกำหนดเวลาที่รัฐบาลให้มาได้ ทางรัฐบาลจะยิงระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไปบนฟ้าใส่ดวงจันทร์เพื่อทำการผลักดวงจันทร์และทำลายดวงจันทร์ก่อนที่มันจะเข้ามาถึงโลก แต่ถ้าทางรัฐบาลยิงระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นไปแล้วก็มันจะมีผลตามมามากมาย ทั้งรังสีอันตรายที่จะฟุ้งกระจายไปทั่วชั้นบรรยากาศ ทั้งเศษอุกกาบาตที่จะตกลงมาสู่โลกและสร้างความหายนะให้กับโลกมากขึ้น พวกเขาจึงได้แข่งกับเวลาและในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงดวงจันทร์และได้มาถึงปากปล่องที่มันเป็นรูแล้วพวกเขาได้ยิงยานอวกาศที่มีระเบิดอยู่ในนั้นเข้าไปในปากรูและจะล่อให้มันเข้ามาหาระเบิดจากนั้นก็จะกดระเบิด และมันก็เป็นแบบที่พวกเขาคิดจริงๆ เจ้าเอเลี่ยนมันได้ออกมาจากดวงจันทร์แต่ที่ที่มันมุ่งไปนั่นก็คือยานแม่ที่พวกเขานั่งอยู่3คนไม่ใช่ยานที่มีระเบิดทำให้ไบรอันนั้นนึกอะไรขึ้นมาได้ เนื่องจากว่ารีโมทที่เขาถืออยู่มันมีคลื่นไฟฟ้าแรงสูง ไบรอันจึงรีบทำลายรีโมทนั้นทันที และทำให้เจ้าเอเลี่ยนไม่สามารถพุ่งมาหาพวกเขาได้และกลับลงหลุมไป ตอนนี้พวกเขาต้องเปลี่ยนแผนโดยการไปหายานลำนั้นและเอาระเบิดคืนมา จากนั้นก็เปลี่ยนแผนว่าเอาระเบิดไปป้อนใส่ปากมันด้วยตัวของเขาเอง เนื่องจากมันไม่มีทางอื่นแล้ว เพราะเวลาใกล้หมดแล้วและรัฐบาลก็ใกล้จะยิงนิวเคลียร์เต็มทีตอนนี้ยานอวกาศของพวกเขาถอดระบบคลื่นไฟฟ้าออกทั้งหมดทำให้พวกเขาเข้าใกล้ดวงจันทร์โดยที่เจ้าเอเลี่ยนนั้นไม่ออกมาไล่ล่าพวกเขาได้ เนื่องจากไม่มีคลื่นไฟฟ้าพวกมันก็ตรวจจับไม่เจอทำให้พวกเขาสามารถลงหลุมมาได้ และก็พบว่าด้านในของดวงจันทร์มันกลวงจริงๆ ทฤษฎีของเคซีนั้นถูกต้องว่าดวงจันทร์เป็นโครงสร้างจักรกลขนาดใหญ่ ด้านในนั้นมีกงล้อหมุนอยู่ด้านในและมีแกนพลังงานอยู่ตรงกลางขนาดใหญ่พวกเขารีบขับยานเข้าไปยังใจกลางของดวงจันทร์ และจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเจอเจ้าเอเลี่ยน และเอเลี่ยนก็ได้เข้าไล่ล่าพวกเขาทันที แต่ในขณะที่พวกเขากำลังหนีอยู่ๆพวกเขาก็ไม่สามารถควบคุมยานได้ และยานของพวกเขาก็ถลายเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง จากนั้นประตูของห้องก็ได้ปิดลงทำให้เจ้าเอเลี่ยนตามพวกเขามาไม่ได้ แต่ตอนนี้ยานของพวกเขาได้รับความเสียหายมากเกินไป ออกซิเจนของยานนั้นได้รั่วออกไปทำให้พวกเขาไม่มีอากาศหายใจและได้สลบลงไปทั้ง3คนซึ่งในเวลาต่อมาฟาวเลอร์และเคซี่ก็ได้ตื่นขึ้นมา และพวกเขาก็สามารถหายใจได้แบบปกติ แต่พวกเขาก็ต้องตกใจว่าไบรอันนั้นไม่อยู่ที่นี่แล้ว แถมด้านนอกของตัวยานก็ยังสามารถหายใจได้แบบปกติทำให้พวกเขาทั้งสองคนเริ่มออกสำรวจที่นี่ ส่วนในฝั่งของไบรอันเขาก็ได้รู้สึกตัวและตื่นขึ้นมาอย่างห้องสีขาว แต่เขาก็ได้เจอกับ AI ตัวหนึ่งที่กำลังทำภาพโฮโลแกรมขึ้นมาคุยกับเขา โดย AI ตัวนี้ก็คือจิตสำนึกของโครงสร้างอัจฉริยะของดวงจันทร์ เขาได้บอกความจริงกับไบรอันว่าบรรพบุรุษของเหล่ามนุษย์โลกนั้น แต่ก่อนมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากๆ พวกเขาได้สร้าง AI มาหลายตัว แต่แล้ว AI พวกนั้นกลับฉลาดขึ้นไป และเริ่มไม่ยอมรับมนุษย์ และไม่ยอมรับใช้มนุษย์อีกต่อไป พวกมันได้รวมตัวกันและกลายเป็นนาโนเทคโนโลยี จากนั้นก็กลายเป็นฝุ่นสีดำที่เราเห็นและเรียกกันว่าเอเลี่ยน มันได้เกิดสงครามระหว่างจักรกลและมนุษย์ทันที สงครามนั้นทำให้ความเสียหายนั้นกระจายมากเกินไป และมนุษย์โลกนั้นเสี่ยงสูญพันธุ์ มนุษย์จึงได้สร้างเทคโนโลยีหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือกงล้อขนาดยักษ์และเป็นโครงสร้างขนาดยักษ์เรียกว่าดวงจันทร์ โดยพวกเขาสร้างมันออกมาหลายดวงจันทร์มากและกระจายมันออกไปทั่วกาแล็กซีเพื่อให้ดวงจันทร์สร้างระบบนิเวศที่เรียกว่าโลกขึ้นมา จากนั้นโลกก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ กำเนิดสิ่งมีชีวิตมากมายโดยมีดวงจันทร์เป็นตัวช่วยต่างๆ ดวงจันทร์จะคอยรักษาระบบและวงโคจรให้กับโลกพร้อมกับตัวของมันเอง แต่แล้วเจ้าสสารสีดำนั้นมันก็ยังไม่ตายจากสงครามครั้งนั้น มันได้ออกตามล่าดวงจันทร์ไปทั่วทั้งกาแล็กซี จนตอนนี้เหลือเพียงดวงจันทร์ดวงนี้ดวงเดียวเท่านั้นถ้ามันจะต้องการกำจัดมนุษย์โลกกลุ่มสุดท้ายแล้วก็มันต้องทำลายดวงจันทร์ เพราะถ้ามันเข้าไปทำลายโลกมนุษย์เลย ดวงจันทร์ดวงนี้ก็จะสามารถสร้างโลกขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง มันจึงได้เข้ามาแฮกระบบของดวงจันทร์และควบคุมจากแกนกลาง จากนั้นก็จะทำให้มันพุ่งชนโลก ทางเดียวที่ดวงจันทร์จะสามารถควบคุมตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งคือทำลายเจ้าฝุ่นสีดำนั้นไปซะ เมื่อไบรอันรู้เรื่องนี้แล้วจึงรีบกลับมาหาเพื่อนๆทันทีฟาวเลอร์และเคซี ตอนนี้เขาได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับฟาวเลอร์และเคซีฟังและรีบกลับมาที่ยานและพบว่าดวงจันทร์นั้นได้ซ่อมยานให้กับพวกเขาเรียบร้อยแล้ว พวกเขาจึงได้บินขึ้นไปยังอวกาศอีกครั้งหนึ่งและวางแผนกันว่าจะจัดการเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ลงให้ได้ แต่ปัญหามันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเพราะเหลือเวลาอีกแค่ 10 วินาทีเท่านั้น รัฐบาลโลกก็จะทำการยิงนิวเคลียร์ใส่ดวงจันทร์ แต่โชคดีที่ดุ๊กอดีตสามีของฟาวเลอร์นั้นเลือกที่จะถอดกุญแจออก และสั่งให้ทุกคนอยู่เฉยๆ เพราะเขานั้นเชื่อใจภรรยาเก่าของเขาที่จะสามารถช่วยโลกของเราได้ จนประธานาธิบดีได้บอกว่าขอให้คุณคิดถูกแล้วกันดุ๊กส่วนในฝั่งของยานอวกาศไบรอันจะสละตัวเองเข้าไปขับยานที่มีระเบิด และจะปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกไปอย่างรุนแรง และล่อให้มันเข้ามาโจมตียานจากนั้นก็ระเบิดมัน ซึ่งฟาวเลอร์นั้นก็ไม่ยอมที่จะให้ไบรอันนั้นสละตัวเอง ไบรอันจึงได้บอกว่ามันไม่มีทางอื่นแล้ว เพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มาก ดวงจันทร์นั้นใกล้จะชนพื้นโลกทันที แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่นั้น เคซีก็ได้ตัดสินใจลุกออกไปและเข้าไปนั่งยังยานที่มีระเบิดพร้อมกับล็อกประตู ไบรอันและฟาวเลอร์นั้นตกใจมากว่าเคซีจะทำอะไร แต่เคซีกลับบอกมาว่า พวกคุณทั้งสองคนน่ะมีลูกที่ต้องไปดูแล เพราะฉะนั้นพวกคุณน่ะไปดูแลเถอะและฝากมีชีวิตอยู่บนโลกใบใหม่แทนผมด้วย และฝากบอกคุณแม่ของผมให้ด้วยว่าตอนนี้เขานั้นไม่ใช่คนขี้ขลาดอีกต่อไป เขาได้ทำตามความฝันของเขาที่จะขึ้นมายังอวกาศ เขานั้นได้ทำมันสำเร็จแล้ว และเขาก็ได้ออกยานไปพร้อมกับปล่อยคลื่นไฟฟ้าอย่างรุนแรงทำให้เจ้าฝุ่นสีดำได้เข้ามาโจมตีเขาและเขาก็ได้กดระเบิดทำให้มันนั้นได้ตายลงไปพร้อมกับเขา ดวงจันทร์สามารถควบคุมตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งและดึงตัวเองกลับไปที่วงโคจรได้สำเร็จ เป็นวินาทีก่อนที่ดวงจันทร์นั้นจะแตะลงสู่พื้น และพวกเขาก็สามารถช่วยโลกใบนี้เอาไว้ได้ไบรอันและฟาวเลอร์เสียใจมากกับการจากไปของเคซีแต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาจึงได้เอายานอวกาศกลับไปที่โลก แต่แล้วอยู่ๆเคซีเขากลับตื่นขึ้นมาในภาพของโฮโลแกรม โดยเขานั้นงงเป็นอย่างมากว่าทำไมเขายังไม่ตาย และ AI ของดวงจันทร์ก็ได้รายงานว่า ตอนนี้พวกเขาสามารถก๊อปปี้จิตสำนึกของเคซีไว้ได้แล้ว พร้อมยินดีต้อนรับเคซีเข้ามาทำงานร่วมกับพวกเขานับแต่นี้ต่อไป จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Moonfall ซึ่งในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 5.1 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 36%คนดูให้ไปที่ 70%ครับ โดยคะแนนของเรื่องนี้นักวิจารณ์นั้นให้ไปที่กลางๆทั้ง 2 เว็บเลย แต่คนดูนั้นให้ไปค่อนข้างเยอะ และผู้ชมล่ะครับ ถ้าเป็นผู้ชมทุกคนจะให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรานะครับ สุดท้ายหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ